วัสดีนะคะทุกคน เราจะมารีวิวเสื้อผ้าของเรา โอเคนี่คือกางเกงของเรา ซื้อมาในราคา 98,000 ค่ะ ซื้อมาราคาอะไรไม่รู้นะคะเอามาจากไทยค่ะ ลิปสติกเบิร์ดแอมวี เท่าไหร่เบอร์อะไร ไม่รู้เหมือนกัน ลิปสติกเบิร์ดแอมวี สวย ที่ปัดแก้มสวย นุ่มละมุน ทำให้เราสวยขาวขึ้น ครีมของพิโกลาโมนา ขายกล่องละ เท่าไหร่นะ กล่องละ 700 มันมีแบบเป็นกล่องด้วยนะทุกคน นะคะ ติดนี่ก็เป็นแบบกล่องก็มีนะคะเดี๋ยวเราซื้อทาขึ้นซื้อทาเองนะคะกางเกงเราก็มีนะคะนี่ เสื้อชุดนอนนะคะตัวละ 3,900 บ้านตรงข้ามก็เปิดเพลงแรง นี่นะคะ นี่คือกางเกงนะคะ สวย ซักง่าย ไม่เลอะง่ายเลย ดูที่เลอะก็ซักออกง่ายมาก เสื้อสีขาวนี่คือสวย ไว้เล่นสงกรานต์นะ สงกรานต์เดือนหน้า นี่ค่ะแบบเป็นกล่องนะคะกล่องน้องก็จะเป็นขนาดนี้ ขนาดเราก็จะไปส่งของให้ลูกค้ากันนะคะวันนี้ ราคากล่องนี้จะเอาไปส่งลูกค้ากัน นี่นะคะ ครีมอันนี้ใช้ จากหน้าสิวเป็นฝ้า เป็นอะไรก็ช่างนะคะที่เราไม่สวยทาครีมอันนี้แล้วเสร็จ เรียบร้อยเลยนะคะค่ะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยทาก็ได้3วันนะคะก็จะแบบ มันจะช่วยให้ลดความสิว กระนะคะโอเค กล่องอันนี้เราก็จะเอาไปส่งให้ลูกค้าเพราะมีลูกค้าสั่งออกมาได้เยอะเลยนะคะ ตาแดงไหม เสร็จ เจ้าของครีมก็ มันไม่ใช่คนที่ขาย เราก็เป็นหลานของคนขายนะคะ คนที่ขายชื่อโก้ลาโบน่านะคะ พี่โก้ลาโบน่าพาสวยนะคะเขาก็จะไปส่งให้คุณทุกวันทุกวันทุกวันบางทีใครเขาหยุดงานก็จะประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่มประมาณนี้นะคะกว่าจะหยุดงานก็น่าจะเหนื่อยเลยนะคะทำงานแพ็กเกจ นะคะนี่ เราก็จะเอาครีมออกมาให้กับคนดูเลยนะคะ ครีมมาแล้ว นี่เลยนะคะ ครีมตัวนี้จะเป็นกลับสีทองนะคะ นี่เลยนะคะ กลับสีทอง กลับสีเงินนะคะสีน้ำเงิน นะคะ สีชมพูนะคะอันนี้สวยนะ ครีมข้างในก็จะเป็นขนาดนี้เลย ก็จะประมาณนี้นี่คือเราเอาใช้เองนะคะอันนี้คือใช้เองนะคะอันที่จะส่งให้ลูกค้าก็ เยอะเหมือนกันอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ที่ประเทศไทยด้วยอันนี้ก็กลับมาที่บ้าน อันนี้กลับมาที่บ้าน พรุ่งนี้ก็ยังอยู่นะคะกว่าจะกลับไปทำงานก็นานเหมือนกันนะ ก็พรุ่งนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกก็คือกลับเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบ ใส่ให้ทาก่อนนอนนะคะทาครีมสีชมพูก่อนแล้วก็ทานี้ แล้วก็มาทาอันนี้ สรุปคือ สีชมพูแล้วก็สีอันนี้แล้วก็อันนี้นะคะ สีอันนี้คือเขาจะให้รีวิวแบบทาใส่แบบ เขาให้ทาใส่สิวนะคะ ตรงไหนมีสิวก็แปะเอาแล้วก็จุดใส่สิวตรงนั้นเลย แล้วอันนี้ ไม่ได้บ้านะแค่รีวิวครีม โอ้ยเธอเนี่ย มายุ่งความสุขฉันตลอดเลย ต่อเมน เปรกต่ำอยู่ บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวมาใหม่